อสูรย้ายร่างแม่ต้องแบกรับคำสาปแทนลูกสาวความรักที่แลกด้วยการผนึกชั่วชีวิต ลูกสาวของเธอถูกอสูรพิทักษ์เข้าสิงร่างอย่างสมบูรณ์ขณะที่สามีก็ถูกตราประทับแห่งการเป็นทาสไว้ที่หน้าอกแม่ผู้สิ้นหวังจึงเริ่มต้นภารกิจตามหาอาจารย์เพื่อช่วยลูกสาวแต่สิ่งที่อาจารย์มอบให้คือตำรามนต์ดำที่เปิดเผยทางเลือกอันโหดร้ายนั่นคือการสละชีวิตของคนในสายเลือดเพื่อเป็นเครื่องสังเวยในสุสานโบราณ ในวินาทีที่แม่กำลังจะกรีดเลือดสังเวยตัวเองพระเครื่องศักดิ์สิทธิ์ของสามีกลับเข้าแทรกแซงพิธีกรรมอย่างปาฏิหาริย์แสงสีทองทำลายการสังเวยและเผยเงื่อนไขสุดท้ายที่ซ่อนอยู่คือการทำลายตราประทับแห่งการเป็นทาสด้วยเข็มอาถรรพ์เล่มแรกที่ถูกซ่อนไว้ใต้แท่นบูชาของบ้านหลังเก่า แม่ต้องแข่งกับเวลาเพื่อกลับไปเอาเข็มที่ซ่อนอยู่แต่เมื่อไปถึงกลับพบว่าอสูรในร่างลูกสาวได้นำเข็มเล่มแรกไปก่อนแล้วพร้อมทิ้งข้อความสุดสยองว่ามาช้าไปแล้วแม่จ๋าการเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายจึงเกิดขึ้นที่ห้อง ไอ ซี ยู ของโรงพยาบาลซึ่งเป็นที่ที่อสูรจะใช้เข็มนั้นผนึกวิญญาณสามีไว้ตลอดกาล แม่ไม่มีทางเลือกอื่นเธอใช้พลังแห่งความรักบริสุทธิ์ร้องขอการปลดปล่อยต่อพระเครื่องและอสูรพลังงานมหาศาลปะทะกันจนห้องระเบิดเมื่อทุกอย่างสงบลงสามีฟื้นคืนลูกสาวกลับมาใสซื่อแต่มีเพียงเธอเท่านั้นที่รู้ว่าความสงบสุขนั้นแลกมาด้วยการที่เธอต้องแบกรับการผนึกอสูรไว้ในร่างของตัวเองตลอดไปความเย็นเยือกที่ไหลเวียนอยู่ใต้ผิวหนังของเธอคือราคาของการเสียสละครั้งสุดท้าย ถ้าอยากรู้ว่าแม่คนนี้ใช้วิธีไหนในการทำลายตราประทับแห่งการเป็นทาสและอสูรถูกผนึกไว้ในร่างของเธอได้อย่างไรโปรดสมัครสมาชิกช่องของเราและเยี่ยมชมช่องเพื่อรับชมวิดีโอฉบับเต็มอย่าลืมแสดงความคิดเห็นและแบ่งปันความคิดของคุณเกี่ยวกับเรื่องราวการเสียสละนี้ในส่วนความคิดเห็น